สวัสดีครับท่านครับ ไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับโครงการผมนะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาในการด้านทำสื่อแนะนำพุทธสถานวัฒนธรรมประเพณีต่างๆครับ ไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับวันนี้นะฮะผมใช้เวลามาอยู่ถึงเดือนเต็มแล้วครับก็มาถึงวัดลำดับที่ห้าสิบเอ็ดแล้วครับเนาะ หนึ่งพัน วัดครับท่านครับ จะไปถึงเมื่อไรนั่นนะครับก็ไม่ต้องสนใจนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามาสนใจที่วัดนี้กันดีกว่าครับ วัดนี้นะครับคือวัด ตุงกอนะฮะอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายครับวันนี้ผมมาที่นี่นะครับก็มีกิจกรรม งานบุญกฐินที่นี่พอดีเลยนะครับดังนั้นนะครับจึงขอพาท่านไปชมบรรยากาศของงานบุญกฐินแล้วก็ชมไปไหว้พระด้วยกันที่นี่กันดีกว่าและมีกิจกรรมหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับไปกันไปกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับรายการไหว้พระหนึ่งพันพันวัดนะครับของผมนะยุทธภูมินำวงเพชรคนเหนือครับ ซึ่งตั้งใจที่จะปฏิบัติบูชา ทางด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับแนะนำพุทธสถานต่างๆวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเมืองเหนือบ้านเฮานะครับในช่องทางทางเพจคนเหนือนะฮะก็ จำนวนทั้งสิ้นนะครับเป้าหมาย หนึ่งพัน วัดนะครับ และวันนี้เฮาก็มาถึงวัดลำดับที่ห้าสิบเอ็ดแล้วครับเนาะเข้าใจระยะเวลาที่ผ่านมากับมาถึงเดือนเตือนนะครับ มาถึงวัดลำดับที่ห้าสิบเอ็ด ผมมาอยู่ที่นี่ครับที่อำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายครับ ที่นี่คือบ้านตุงกอตำบลตุงกออำเภอเวียงเชียงรุ่งเชียงราย วัดที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่ตรงนี้นะครับอยู่ห่างจากที่ว่าการ อำเภอเวียงเชียงรุ่งออกมาก็ประมาณถึงสามกิโลเมตรนะครับ เป็นวัดสไตล์ พื้นเมืองล้านนาที่เราเห็นได้ทั่วๆไปในเขตชนบทนะครับ ก็ภายในวัดก็จะประกอบไปด้วยถาวรวัตถุมี พระวิหารนะครับมีศาลามีกุฏิสงฆ์ มีองค์พระเจดีย์นะครับก็ เหมือนกับวัดทั่วๆไปทางภาคเหนือนี่แหละครับภาคเหนือล้านนาก็จะมีลักษณะจะอีนะฮะ วันนี้นะครับผู้คนคึกคักนะฮะมากันหลวงหลายแตะเพราะว่าวันนี้เป็น วันทอดกฐินนะครับ เป็นทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะฮะซึ่งงานได้ก็ได้จัดมา สองสาม วันละวันนี้เป็นวันสุดท้ายละเป็นวันถวายตาน องค์กฐินนะครับ ด้านนอกนะฮะก็จะมีพี่น้องชุมชนจัดเป็นโรงทานนะครับบริการเครื่องดื่มอาหารการกินขนมนมเนยให้กับเด็กๆแล้วก็พี่น้องชาวบ้านที่มารวมทำบุญวันนี้นะฮะก็มี หลักๆหลักก็จะมีส้มตำ เพราะส่วนใหญ่ชุมชนที่นี่ก็จะเป็นชุมชนทางอีสานเป็นพ่องมีบางส่วนนะเป็นคนทางอีสานเพราะฉะนั้นอาหารการกินก็เน้นออกทางเมืองเหนือพ่อง แล้วก็เน้นนักทางอีสานพ่องอย่างวันนี้ส้มตำ ก็บริการ ลูกค้านะครับขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทีเดียวนะครับ ก็ เราเข้าไปภายใน พระวิหารกันดีกว่าครับเพราะว่าตรงในกำลังมีพิธีถวาย องค์กฐินกันนะครับเราไปชม บรรยากาศของชาวพุทธในพระวิหารนะครับในพิธีพิธีถวาย องค์กฐินครับเชิญตัวผมมาเลยครับ
ริวาลัง
สปะริวารัง
กะถินะ
กาจีนะ
จีวรทุสัง
จีวรทุสัง
สังคสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนปันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวาลัง
สปะริวารัง
กะถินะ
กาจีนะ
จีวรทุสัง
จีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปริคันหาตุ
ปฏิเหตวา
เหตวา
จะ
จะ
อิมะอิมินา
มินา
ทุเสนะ
เสนะ
กะถินัง
กะถินัง
อัฏฐละตุ
อัฏฐละตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
เมื่อ
ขอจงการใช้กฐินด้วยผ้านี้
ขอการใช้กฐินผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลละนานเทอญ
กาลละนานเทอญ
ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้คณะสงฆ์ทั้งปวง ยอมยกให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง
ครับหลังจากพิธีถอดองค์กฐินเรียบร้อยแล้วนะครับฮับศีลฮับปอนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ออกมาด้านนอกนะครับก็จะเป็น ทางชุมชนก็ได้จัดน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับเด็กๆนะฮะเยาวชน จัดฟ้อนนะครับจำนวนสองชุดด้วยกันนะครับเอาลองไปพอศิลปะการฟ้อนของน้องๆนะครับน่าฮักน่าฮักนะครับอาจจะบ่พร้อมเพรียงกันตอนแรกแต่ว่าก็ดูแล้วก็เป็น ไร้เดียงสาแล้วก็น่าฮักแต่ๆนะครับโดยเฉพาะการแต่งตัวละอ่อนเล็กๆเนี่ยแต่งตัวแบบสไตล์แบบล้านนาไม่ยิงล้านนาเฮาครับ แล้วก็สิ่งที่จะผ่านมาได้กับกับรายการการแสดงโชว์ของเจ้า บุญเชียงรุ่งนะครับซึ่งเป็นควายเผือกอายุสี่ปีกว่านะครับ ได้รับผ่านการฝึกจากเจ้าของนะฮะมาแสดง ในวันนี้ตัวนะครับก็เป็นการนำควายที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะครับควายที่เชื่องนะครับควายเผือกเจ้าบุญเชียงรุ่งนะฮะซึ่งผ่านการฝึกมาหมดละนะวันนี้ได้นำมาโชว์แสดง ในวันนี้ตัว โดย เจ้าของ นะฮะ คุณพ่ออัครพล วันดีนะฮะเจ้าของควายบอกว่าฝึกควายมาหมดละเอาออกแสดงงานต่างๆ เอา นำขบวนแห่ สั่งฮือหมอบฮือคานฮือทำความเคารพฮือหมอบอย่างต่างๆได้หมดเลยนะครับเอาไปชมกันดีกว่าครับ ควายเผือกแสนหู้ ชื่อว่าควายบุญเชียงรุ่งที่เจ้าของตั้งชื่อไว้ นำออกแสดงในงานต่างๆภายในอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย เด็กๆและผู้คนต่างชื่นชอบที่จะขี่ควายแล้วก็เล่นกับควาย โดยมีเจ้าของควาย คุณพ่ออัครพลวันดีเจ้าของควายบุญเชียงรุ่งคอยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด วันนี้วันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควายบุญเชียงรุ่งได้มีโอกาสมาพบปะและก็แสดงโชว์ความสามารถให้ผู้คนได้ดู ในงานบุญทอดกฐินสามัคคี วัดตุงกอตำบลตุงกออำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย เด็กๆและผู้คนต่างให้ความสนใจควายบุญเชียงรุ่งกันเป็นจำนวนมาก ควายบุญเชียงรุ่งมีอายุสี่ขวบกับหกเดือน ได้รับการฝึกฝนฝึกสอนจากเจ้าของ ให้ใช้งานทางด้านการไถนาหลักเกวียนก็ได้และยังได้รับการสอนให้เชื่องหมอบคลานยิ้มและก็สามารถนำกระบวนในงานเทศกาลต่างๆได้ และดูเหมือนเขาจะมีความสุขและชอบทำแบบนี้ตัว ปัจจุบันควายบุญเชียงรุ่งได้อาศัยอยู่กับเจ้าของที่บ้านตุงกอตำบลตุงกออำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงราย บุญเชียงรุ่งจึงเป็นควายแสนหู้ที่เป็นขวัญใจของเด็กๆเยาวชนและบุคคลทั่วไป ต่างชื่นชอบนิสัยที่แสนเชื่องของมัน จึงได้รับการตอบแทนด้วยเศษแบงค์เศษเหรียญเป็นสินน้ำใจจากผู้ชมทุกๆครั้งที่ได้แสดง เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายซื้อยาและก็อาหารเลี้ยงควายบุญ เชียงรุ่ง ครับวันนี้ครับก็ได้มาไหว้พระนะครับ รายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดเป็นลำดับวัดที่ห้าสิบเอ็ดครับ ก็ข้อมูลอาจจะบ่ค่อยเพียบพร้อมนะครับเพราะว่าในวัดเพิ่นบ่ได้ทำประวัติบ่ได้เขียนบันทึกจารึกอักษรประวัติความเป็นมาการจัดตั้ง วัดเดือนปีการรับวิสุงคามสีมาหรือว่าอย่างต่างๆก็บ่มีประวัติให้เราได้สืบค้นเลยนะครับก็จึงเอาแค่ว่าเห็นบรรยากาศ ไหว้พระในวันนี้ แค่นี้กันก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมเหล่านี้นะถือถือว่าเป็นกิจกรรมวิถีชีวิตของชุมชนนะครับนะครับที่เขาสามารถเห็นได้ในพื้นที่ชุมชนชนบทในภาคเหนือตอนบนนะครับโดยเฉพาะ พื้นเมืองล้านนาของเขาเนี่ยครับท่านก็จะพบงานบุญงานอย่างต่างๆนะครับเกี่ยวในเรื่องเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาครับอย่างบรรยากาศวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นบรรยากาศของงานบุญนะแล้วก็พาท่านมาไหว้พระนะครับ วัดลำดับที่ห้าสิบเอ็ดครับตามรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์เพจคนเหนือครับ